ตอนนี้ช่องผมรับสปอนเซอร์แล้วนะครับผมใครที่ อยากเป็นสปอนเซอร์นะครับ สามารถ ทักมาที่เพจผมได้นะครับ ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับผม ก็ทักมาได้เลยนะครับ โอเคครับผม ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับผม <coughs> โอ้ย วันนี้ก็อยู่กับผม Ninjaice นะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิป เกม PET SIMULATOR X นะครับผม ก็แบบนี้เป็นแบบที่ฮิตมากช่วงนี้นะ แล้วผมก็ไปเจอ โปรตัวหนึ่งที่ดีมากนะครับ ก็โปรตัวนี้ต้องรันพร้อมกัน2สคริปต์นะครับ เดี๋ยวก็ต้องดูใต้คอมเมนต์นะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูแล้วกัน มันจะมี2สคริปต์นะผมจะทิ้งให้2สคริปต์แล้วผมจะพิมพ์บอกว่าให้รันอันนี้เพื่อให้มันรันเร็วขึ้นนะครับ อันนี้ก่อนให้มันรันเร็วขึ้น พอนี้เสร็จปุ๊บก็มารันอันนี้ต่อเลยนะครับ เรามันจะเด้งเข้าดิสนะทุกคนไม่ต้องตกใจมันจะเด้งเข้าดิสเราก็กดเข้าร่วมเลยแล้วสคริปต์มันถึงจะรันนะครับ ก็สคริปต์นี้นะครับ จะมี anti ban anti kick anti AFK นะครับ แล้วก็ equip best pet นี่ก็คือ auto ใส่นะครับ auto ใส่สัตว์ที่ดี ดีที่สุดที่เรามีนะครับ ก็ที่เป็น anti lag ก็คือ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่ lag ใช่ใช่ แล้วก็มี click to get game pass นี่ เราก็จะได้แบบ โอ้โห ได้ game pass มาเลยนี่ว่ะ เฮ้ยดีว่ะ เห็นปะ กดปุ๊บได้ game pass มาเลยทุกคน เป็น player นะครับ ก็ นี่ speed ได้ แล้วก็ air jump แต่ speed ผมเอาสัก เท่านี้พอแล้วกัน speed เอาน้อยๆหน่อย ประมาณนี้ นี่เป็น egg นะครับ auto open egg นะครับผม อันนี้ผมยังไม่มี game pass อ๋อ ต้องเลือกใครก่อน สมมติผมเลือกเป็นอันนี้ แฮกเกอร์ ได้ปะ เอาไม่ได้ด้วย โอ้ ไม่มีอะไรให้หรอก มา อันนี้จะเป็นแบบว่าพวก Auto Hunt Mystical นะครับ ก็คือเราจะ auto เปิดมันเลยนะ ส่วนอันนี้จะเป็น auto farm นะครับ แล้วก็ auto ดูดนะครับ แล้วก็เลือกไว้ก่อน แล้วก็ auto farm area แล้วก็เลือกเป็น อันนี้ เลือกไปแล้วก็เลือกเป็นHacker Portal คือเราต้องไปที่นู่นก่อนนะ เดี๋ยวผมไปก่อน จะเป็น auto ซื้อของต่างๆนะทุกคน จะเป็นรับกล่องนะครับ รับกล่องอัตโนมัติ นี่เห็นไหมได้แล้ว โอ้ได้มาเต็มเลย อันนี้เราก็เปิดไปแล้วกัน ส่วนอันนี้อ่ะคือ anti AFK นี้เปิดไว้เถอะ ส่วนไอ้สองอันนี้ไม่ต้องเปิดหรอกทุกคน anti lag ด้วยไม่ต้องเปิดนะครับ ก็นี่จะเป็นjump power กระโดดสูง เดี๋ยวเราไปลองฟาร์มกัน ต้องไปโลกต่อไป โลกแฮกไม่ได้อยู่ตรงนี้ลืม นี่เป็น อ๋อเสกได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เสกได้เว้ยทุกคน อย่างนี้ก็สบายดิ นี่ทุกคนเสกได้นะครับ auto นี้อะไรอ่ะ โห แต่ไอ้รับนั้นไม่ มันได้เยอะจริงนะทุกคน ได้เยอะจริงดูดิ แล้วก็ได้ VIP ด้วยนะทุกคน โปรเนี่ย เรื่องคีย์บอร์ดอะไรอ่ะ F อ่ะ อ๋อ นี่ใช้ปิดนะครับ อันนี้ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะ lag auto farm เหมือนยังจะ อ๋อ นี่ไง นี่ไง นี่ไงได้แล้วทุกคน ได้แล้ว นี่เห็นไหม มีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนไปที่อื่น ปิดก่อน ปิดก่อน เปิดดูตามไว้ก่อน อ่ะ เราเปลี่ยนจาก Hacker Portal เป็น Alien Lab อ่ะ ก็เปิดเลย เห็นไหม ย้ายไปตรงนู้นแล้วนะครับ นี่ ถ้า Alien Lab ยังเยอะไม่พอ ก็ไปย้ายไปอีกอันเลย ย้ายมาตรงนี้เลย จะได้เยอะขึ้นนะครับ รอตรงนั้นมันเสร็จก่อน เดี๋ยวมันจะย้ายมาตรงนี้ให้เองนะครับ รอสักครู่ เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกแค่5 ล้านเท่านั้น เรียบร้อยนะครับ เปิดได้แล้ว เป็นไงล่ะ เร็วไหมล่ะครับทุกคน รอปิดมันก่อนนะ รอสักครู่นะครับ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว อันนี้คือขึ้นแล้วนะครับทุกคน อันนี้คือขึ้นแล้ว โอ้ กล่องหมุนรอบตัว อ่ะ ก็ว่าง่ายๆนะครับ ตัวนี้ก็เสกเงินได้ แต่ว่าใช้ไม่ได้นะครับ อ่ะ ยังไม่หมดอีกเหรอ ปิด auto farm แล้วนะ ต้องใจเย็นหน่อยแหละ อ่ะก็ว่าง่ายๆนะครับ ก็โปรตัวนี้นะครับ ก็ผมคิดว่ายังไม่ค่อยดีนะครับ แต่ก็ถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่งของโปรตอนนี้นะครับอ่ะคือถ้าใครที่อยากได้โปรแบบ เอาไว้เสกตังค์แล้วแคปรูปไปโชว์เพื่อนอย่างเงี้ยก็โปรนี้แหละครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์ แล้วก็โปรตัวนี้นะครับ ผมบอกเลยว่ามันฟาร์มเร็วใช้ได้นะ หลังจากที่ผมดูไปเมื่อกี้นะ คือเร็วนะ เร็วมาก เร็วแบบเร็วมากๆอ่ะทุกคน คือโคตรเร็ว อ้าวมันมีประตูนู่นด้วยนะเพิ่งเห็น นี่ดูเพจผมตอนนี้เท่าไหร่ นี่อันนี้ด้วยนี่ นี่ใส่แค่หมดเลย เท่านี้นะทุกคน ก็คลิปนี้นะผมก็ขอเท่านี้นะ ตอนนี้น่าจะยาวเกินไปละ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย